ค่ะอยู่กับบีสวนอิ่มสุขนะคะ วันนี้บีจะพามาชม ทุเรียนนะคะ ทุเรียนกิ่งกระโดงนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะแต่บางคนจะอาจจะยังไม่ทราบนะคะ แต่บางคนก็อาจจะทราบแล้วนะคะ กิ่งกระโดงของทุเรียนนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะถ้าเป็น กิ่งกระโดงนะคะเขาจะแตกออกด้านข้างนะคะกิ่งของเขาจะออกมาด้านข้างนะคะเดี๋ยวบีจะชี้ให้ดูนะคะ ค่ะ จะแตกด้านข้างรอบๆต้นเลยนะคะถ้าเป็นกิ่งกระโดงนะคะค่ะเดี๋ยวบีให้ชมนะคะ ค่ะเขาจะแตกยอดขึ้นไปบนนู้นเลยนะคะ ค่ะแต่ละกิ่งก็จะแตกออกนะคะแล้วก็จะมีใบยอดอ่อน นะคะมีใบเพสลาดแล้วก็ใบ คล้ายๆกับหางปลาทูนะคะเขาเรียกใบหางปลาทูที่ว่า ยอดอ่อนที่เขาแตกออกมานะคะ ค่ะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าหางปลาทูนะคะ แต่เวลาแตกนะคะเขาจะแตกออกมารอบๆเลยนะคะกิ่ง อันนี้เรียกว่าเป็นกิ่งกระโดงนะคะที่เราซื้อมาปลูกนะคะ จะเป็นกิ่งกระโดงเขาจะแตกออกมารอบๆนะคะรอบต้นเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวบีพาชมนะคะค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะเรียกว่ากิ่งกระโดงนะคะ กิ่งทุเรียนนะคะเวลาเราไปซื้อต้นพันธุ์นะคะ เราจะต้องไปเลือกว่าเราจะเลือกเป็นกิ่งกระโดงหรือกิ่งข้างนะคะ แต่กิ่งกระโดงนี้ราคาเขาจะค่อนข้างสูงนะคะถ้าต้น ใหญ่นะคะประมาณ สัก เม็ดหรือเม็ดครึ่งนะคะราคาจะอยู่ที่ประมาณ2ขึ้นนะคะค่ะ ค่ะ นะคะจะต้นสมบูรณ์นะคะเวลาเขาแตกกิ่ง ออกมานะคะจะแตกรอบๆนะคะ รอบต้นไปเลยนะคะไม่เหมือนกับกิ่งกระโดงนะคะจะแตกต่างกันนะคะ นี่กำลังงามเลยนะคะต้นนี้นะคะ ได้ปีกฝ่าๆแล้วนะคะ ค่ะ นะคะ แต่ตรงนี้นะคะที่บี ใช้ทางมะพร้าวนะคะ วางไว้รอบๆที่เป็นสีน้ำตาลนี่ค่ะก็คือ เป็นทางมะพร้าวนะคะค่ะเป็นก้านนะก้านของมะพร้าว ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะนำมาวางไว้รอบๆโคนต้นของทุเรียนนะคะ ทำไมถึงเอามาวางไว้เพราะว่า บีมาคุมดินนะคะคุมให้เขา ออกรากใหม่มานะคะเพราะว่าเรา ถ้าปล่อยให้มันแห้งเกินไปนะคะ รากของเขาก็จะ ไม่เจริญเติบโตดีนะคะค่ะ อันนี้เราเอามาคุมเพื่อที่จะทำเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารีบอนรูทนะคะ ก็คือเรา ทำเพื่อที่จะให้รากเขา เพิ่มจำนวนมากขึ้นเนี่ยนะคะ รอบๆโคนต้นทุเรียนเนี่ยนะคะค่ะ เวลาคุมแบบนี้ก็ดีนะคะ ดียังไงล่ะคะ ดีตรงที่ว่าหญ้าเขาไม่ขึ้นมาค่ะ ค่ะ ดูด้านข้างที่ไม่คุมนะคะหญ้าจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีคุมแบบนี้นะคะหญ้าเขาจะขึ้นไม่เยอะนะคะ ขึ้นประปรายนะคะ แต่บีแนะนำว่าถ้าคุมไว้แล้วนะคะ เรา อย่าคุมหนาจนเกินไปนะคะ ไม่หนาจนเกินไปนะคะ หน้าฝนนี้นะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องคุมนะคะ ถ้าเป็นหน้าฝนนะคะ ส่วนใหญ่จะคุมในฤดูร้อนหรือฤดูแล้งนะคะ ค่ะ อันนี้คุมป้องกันหญ้าก็ได้นะคะ รักษาความ ชุ่มชื้นของหน้าดินของทุเรียนเพื่อที่จะ ให้รากเขางอกเพิ่มหรือให้เพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะ เพราะว่าทุเรียนเขาจะ รากที่มาหาอาหารก็คือเป็นรากฝอยนะคะ รากฝอยเล็กๆนะคะ เขาจะขึ้นมารอบๆเชิงพุ่มของทุเรียนเนี่ยนะคะ เป็นรากฝอยนะคะ ที่จะขึ้นมาหาอาหารข้างบนนะคะ เขาจะมา ขึ้นมาด้านข้างนะ รอบๆทรงพุ่มนะคะ กิ่งพุ่มเขายาวไปถึงไหนนะคะ รากทุเรียนก็จะยาวไปถึงตรงนั้นนะคะ ค่ะ ไม่เชื่อก็ลองเปิดดูนะคะ ท่านใดที่ปลูก ต้นไม้หรือไม่จำเป็นต้องเป็นทุเรียนเนี่ยนะคะ เชิงพุ่มเขาไปตรงไหน รากเขาก็จะเดินไปถึงตรงนั้นเลยนะคะ ค่ะลองดูนะคะ ค่ะ อันนี้บีก็ดูไปแล้ว แต่ว่าบีทำแบบนี้นะคะรีบอนรูทนะเพื่อเพิ่มรากให้รากเขาเพิ่มจำนวนให้ขึ้นมารับอาหารนะคะ เพื่อ เมื่อเวลาเราใส่ปุ๋ยไปเขาก็จะได้อาหารอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็จะมาบำรุงใบบำรุงลำต้นให้เจริญงอกงามนะคะ อันนี้บีไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะบอกว่าทุเรียนงามหรือเปล่านะคะ ก็ แล้วแต่ท่านนะคะ แล้วแต่ FC นะคะ งามไม่งามก็ชมได้เลยนะคะ บีก็ จะบอกว่างามบางคนก็บอกอย่างนี้เหรองามนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะว่า งามหรือไม่งามนะคะ ที่ท่านได้ชมณวันนี้นะคะ ที่บีทำ รีบอลลูทไปแล้วนะคะ วันนี้ก็พามาชม กิ่งกระโดงเป็นยังไงบ้างเวลาเราไปเลือกซื้อนะคะ ซื้อหามาปลูกหรือบางคนอยากจะไปซื้อพันธุ์ทุเรียนจะเลือกยังไง เลือกกิ่งพันธุ์ยังไงนะคะ ถึงจะเจริญเติบโตได้ดีก็ ที่สวนเราก็จะทดลองทั้งสองแบบนะคะ แต่อันนี้บีจะให้ชมกิ่งกระโดงก่อนนะคะ ค่ะ ราคาก็ต่างกันนะคะ ให้ผลผลิต ก็น่าจะต่างกันนะคะ การเจริญเติบโตอะไรต่างๆ ก็ การเจริญเติบโตก็แล้วแต่สวนแล้วแต่คนดูแลอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วแต่เขาได้รับ สารอาหารได้รับปุ๋ยได้รับอะไรประมาณนี้นะคะค่ะ นะคะ วันนี้บีพามาชมกิ่ง กระโดงของทุเรียนเนี่ยนะคะ แล้วก็พามาชมการทำรีบันรูทนะคะ ต้นเล็กนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตได้ดีเพิ่ม รากนะคะ นี่มีการแตกแล้วค่ะ แตกยอดขึ้นมานะคะ มีการเจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยวบีให้ชมนะคะ นี่มีการแตกยอดขึ้นมานะคะ ยอดใหม่กำลังมาค่ะ มาแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เราต้องเตรียมแล้วค่ะ เตรียมพ่นยา ป้องกันแมลงนะคะ เพราะว่า ใบแบบนี้นะคะ แมลงนะคะ ชอบค่ะ ชอบอ่อนๆ ใช่ไหมคะ เขาจะมาเกาะ มาวางไข่ มาซ่อนตัวอยู่นะ ในเวลาเย็นๆ หรือกลางคืนนะคะ ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามี แมลงไหมกลางคืนนะ ประมาณสักทุ่มสองทุ่มลงมาดูได้เลยนะคะ เขาจะมี6 โมงก็มีแล้วค่ะเพื่อนๆ6 โมงเขาก็จะเริ่มจะมาซ่อนตัวมาวางไข่ นะคะ มาเจาะใบมานะคะ เขาก็จะมาซ่อนตัวอยู่ในใบอ่อนของทุเรียนนี่เองนะคะ ค่ะ เขาจะชอบมากนะคะ ใบแบบนี้นะคะ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแมลงปีกแข็งนะคะ แมลงปีกเขียว แมลงม่วงค่อมนะคะ ก็จะมีแมลง ปีกสีส้มๆนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีด้วงนะคะ มีด้วง มีมอดพวกนี้นะคะ จะเข้ามานะคะ พอ แมลงปีกแข็งมาเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มอดก็จะตามมานะคะ พอเขาเจาะเป็นรูเป็นอะไรแล้ว มอดตัวเล็กๆนะคะ เขาก็จะมาเจาะเพิ่มนะคะ เขาจะมาวางไข่นะคะ วางไข่ตาม ลำต้นหรือใต้ใบของเขานะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ได้ทราบเกี่ยวกับกิ่ง พันธุ์นะคะ กิ่งกระโดงแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้บีก็ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะคะ ค่ะ ก็บีก็ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะกราบขออภัยด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้บีนะคะบีสวนอิ่มสุข Happy Garden by บีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ